ฮอนด้า Shadow 750 ปี 2025 เป็นรถครูเซอร์ที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกที่แท้จริงของยุคก่อน แต่ก็ถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ร่วมสมัยมากขึ้น ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่ชื่นชอบความนิ่งและสไตล์ของรถครูเซอร์ในแบบดั้งเดิม การกลับมาของ Shadow 750 ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปรับสีหรือตกแต่งภายนอก แต่เป็นการพัฒนาในหลายด้านตั้งแต่เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนให้ทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ไปจนถึงระบบส่งกำลังที่เน้นความนุ่มนวลและการตอบสนองที่มั่นคง ทำให้การขี่ในเมืองหรือทางไกลกลายเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายแต่ทรงพลังในเวลาเดียวกัน สำหรับรุ่นปี 2025 นี้ Honda ได้ทำการปรับปรุงเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 745 cc ให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น พร้อมกับระบบหัวฉีดเชื้อเพลิง PGM-FI ที่ให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำมากขึ้น ส่งผลให้การตอบสนองของคันเร่งมีความลื่นไหลและควบคุมได้ง่ายในทุกช่วงความเร็ว นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรในสภาพอากาศร้อนอย่างประเทศไทย ระบบเกียร์ 5 สปีดยังคงมีคาแรคเตอร์ของความนุ่มนวล แต่มีการปรับอัตราทดให้เหมาะกับการขี่ทางไกลมากขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่สามารถรักษาความเร็วคงที่โดยรอบเครื่องยนต์ต่ำ ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการสั่นสะเทือนในขณะเดินทางไกล เมื่อพูดถึงอัตราการประหยัดน้ำมัน Honda Shadow 750 ปี 2025 ทำได้ดีมากโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-28 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมสำหรับรถครูเซอร์ขนาดกลาง การวางถังน้ำมันขนาด 14 ลิตรช่วยให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ครั้ง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสายท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการขับขี่ทางไกลอย่างต่อเนื่อง ด้านสมรรถนะการขับขี่ Shadow 750 ยังคงรักษาความนิ่งและเสถียรในทุกสภาพถนน โครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้รถมีความมั่นคงแม้ในขณะเข้าโค้งหรือขับขี่ด้วยความเร็วสูง ในส่วนของความสะดวกสบาย Shadow 750 ยังคงออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายที่สุด เบาะนั่งต่ำเพียง 25.8 นิ้วจากพื้นทำให้ผู้ขับสามารถวางเท้าได้มั่นคงแม้ในขณะจอด ตัวเบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความนุ่มแต่รองรับน้ำหนักได้ดี และมีตำแหน่งแฮนด์ที่สบายต่อข้อมือในระยะทางยาว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ปรับระดับได้ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดี เหมาะกับการขี่บนถนนในเมืองที่มีหลุมบ่อหรือพื้นผิวไม่เรียบ สำหรับฟังก์ชันเสริม Honda ได้ใส่ระบบไฟเลดรอบคันเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน รวมถึงระบบเบรก ABS ที่ทำงานได้แม่นยำช่วยให้ผู้ขับสามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ราคาจำหน่ายของ Honda Shadow 750 ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 360,000 ถึง 380,000 บาทขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์ตกแต่ง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถครูเซอร์สไตล์คลาสสิกที่มีความทนทานและเทคโนโลยีทันสมัย สรุปแล้ว Honda Shadow 750 เป็นการผสมผสานระหว่างความงามแบบย้อนยุคกับประสิทธิภาพในยุคปัจจุบันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในความสง่างามของครูเซอร์ที่ขี่ง่าย ขับสนุกและพร้อมเดินทางไปกับคุณได้ทุกเส้นทางในทุกวันของชีวิต